เสบายดีสบายทัพพุสุนมกคนเด้อตอนนี้น้องเมงอยู่ตรงแม่นตะรลวมเอกจันเนาะพามากินเฟอร์ทัพพุสุนทานเฟอร์ผนเค้งอืมจัดไปเลยน้องมีจะพาเข้าไปเบิร์ทางไหนเนาะว่าเป็นบักได้อ่าน้องสาวพามาย้าฮู้ตายโกงทัพผู้ชม อันนี้ขนมยังเอ่ยขนมจอขนมโขนมจอขนมจออันนี้เด็กหางเพิ่งขนมหางเพิ่งโอ้ยยังกีมเมาะโอ้เจลบองอาหารปูน้องเมต้องไดเอากินกับข้าวแซบแซบ่ทำผสมเดี๋ยวนี้เด็กไายดีสุดกะเจ้าว่า เวลาคนเลิกการในคนมากินไล่ไล่เครื่องปรุงเฝอเพื่อนธรรผูุ้ษมธรรผู้ษมสังเกตเด้อสลลดบอลนองวบไทยใส่จะมีแบบนี้คือกันหมดเลยเนาะโอ้ใส่ข้งงไทยหมดเลยเพื่อนธรรมบุษมเด้อตัวนี้จะเป็นมะเพ็ดดองเอาใส่โอ้ปกติมีพักดองเด้อบอ ทันอื่นเรงนีอร่อยแบบเ,เมา่น่าไปชิมนเนาะมือน,นี้ต้องลองฮาเนี่ก่อนทับผู้ชมอันนี้ก็คือผักกับนอี่เพิ่นให้อันนี้บ้านน้องเมทจะห้องพักกระลำปีเด้อพวกนี้ก็พักแผ่วพักอ่าห้องปนต่างๆ <laughs> อันนี้แซ่บสุดก็คือ เจีสุกี้ทผู้ชม <Yahoo! S 1> แต่อบเห็นก็จะมีมักทัวให้น้อปกติเอามักทัวคุยกับอันนี้ทนผู้สมต่อเอามักทัวจำกับเจียสุกี้เนาะสงใสยน่าจะเหมิดโบเห็นทวงงอบก,กับมักนาวนี่มาแล้วทนผู้สมเฟร์งหัวเราจะใส่ซีนหัวใส่ลูกซีน หอมเสน้นน้อยนะมันจะมีเสน้นน้อยเสน้นใหญ่ตัวน้องมีสั่งเป็นเส้นน้อยอยูนี้ก็จะห้องห้อมสวยท่านผู้ชม

ท่านผู้สมกินอิ่มไปทีเห็บหอยแล้วเนะาะมีจะพาท่านผู้สมมาเบิงไผ่นอะกัาเป็นค้ายังแดงอันนี้ยังเป็นอันนี้อันนี้ไม่ยังท่านผู้สมอันนี้ไม่ย่างไผ่หูแดงคือกบเนาะแต่ว่าเป็นอาไปแม่นี่เป็นอะไเปอาไปเห็ดยัง โอ้คูดลินฮะซื้อไปคูดลินทำผู้สมจะมีน้ำผึ้งธรรมชาติแดดน้ำผึ้งก็มีเนาะสมุนไพรต่างๆมีหอดมีผ้ามาวันเดียวจบเลยได้เคือติดไม้ติดมือไปน้ำทำผู้สม กกซาเนี่ยอันนี้เป็นไข่แพนเนทำผสุมเดอร์อาหารเนื้อเนาะไข่แพนแซ่บสุดนั่งยำเอาไปจี้นั่งยำแต่ว่าเอาไปจี้ได้ทำผสุมบุหรี่ยำได้เอาไปจี้แล้วก็มากินกับข้าวเหนียวแซ่แบๆตัวนี้ก็แซ่บทอดกระไรปิ้งกระไร นี่มัทโทเนาอ่ะน,นี่มัทโทเนาอันนี้แหละใส่เห็ดเจลข้างฟืนนะแซ่บมากโทเนาแห้งโทเนาเปียกไข่แพนต่างๆดอกอันสันขมข้องแห้งปลาปลาหมึกต่างๆทำผู้สมอาห้ารการกินล่เนาะยู่วิงจันเนาะอะ,อะทำผู้สมล่งาง้าที่มัเฮากินเฟอรอเติมพลังเรียบร้อยเนาะน้องเมย์จะผ่าทานผู้สม ไปตลาดจีนเนี่ยทำผู้สมเด็จหรือว่าตลาดสซงเจียงเนา่ทำผู้สมเนาะคนจีนจะอยู่ไล่ไล่ลวก็ฮันฮานไขยเครืองจีนกันลไล่แปลว่าคนจีนอาศัยอยู่ไล,ทนนล่ทำผู้สมบันนี้ก็จะวากระเด็ดคือกันเนาะแบบเครืองีนไล่แล้วมีกระยักเห่นทำผู้สมแล้วมีจะพาทำผู้สมไปเบิง่งไแต่ จะมีลายหอมลายโซนขนาดทำผู้สมยางนีประโถบทัวรทัพทวงคือจะปวดขาเลยแหละทำผู้สมขนาดหอมเดี่ยวกันอย่างเครื่องบักลายทำผู้สมลายตึกเนาะเครื่องอยู่นี่ทึกเด้อพ่อ,อซื้อไปค่ายซื้อไปนงกระไดเลยซื้อไปค่ายโตกระไดก็จวาวาราคาอยู่นี่นี่ทึก แรงเครื่องทึกเลยแหละ